สุดปังมากแม่ Ariana Grande ปลื้มร่วมเขียนเพลงให้ BLACKPINK เรียกได้ว่าไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้สี่สาววง BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังจากเกาหลีใต้ที่มีหนึ่งในสมาชิกเป็นคนไทย โกอินเตอร์ร่วมงานกับศิลปินโลกไม่หยุด เพราะถัดจากไปร่วม featuring ในเพลง Sour Candy หนึ่งในซิงเกิลจากอัลบั้มใหม่ของ Lady Gaga แล้ว ล่าสุดกับเพลงใหม่ของ BLACKPINK ที่จะปล่อยถัดจากเพลง How You Like That นั้น นอกจากจะได้เซลีนา โกเมซ ศิลปินสาวคนดังชาวอเมริกันหวานอดีตหวานใจจัสติน บีเบอร์ มาร่วมงานกันแล้ว ข่าวล่าสุดบอกว่ายังได้ Ariana Grande นักร้องสาวร่างเล็กเสียงทรงพลัง ดีกรีรางวัลแกรมมี่ มาเขียนเพลงนี้ให้ด้วย เรื่องนี้เป็นการเปิดเผยจากทอมมี่ บราวน์ โปรดิวเซอร์ชาวอเมริกัน ที่ควบโปรดิวซ์และเขียนเพลงนี้เอง ล่าสุดเขาได้โพสต์ภาพซิงเกิลใหม่ที่ตรงกลางเป็นภาพไอศกรีมโทนสีชมพูของวง BLACKPINK พร้อมแท็กถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเพลงนี้ ซึ่งมี Ariana Grande รวมอยู่ด้วย